เดี๋ยวเราจะไปอัปเดตข้อมูลสถานการณ์ล่าสุดนะครับกับทนายเดชากิติวิทยานันท์ซึ่งเป็นทนายความเจ้าของคดีฝั่งครอบครัวของเสี่ยต้นนะครับสวัสดีครับทนายเดชาครับ
สวัสดีครับคุณหนึ่งครับ
ครับโอ้โหได้ข่าวมาว่าอาจจะมีปฏิบัติการฟ้าสางที่มหาสารคามวันพรุ่งนี้เนี่ยทนายได้ข่าวมาบ้างไหมครับ
ก็ได้ข่าวมาก็น่าจะมีความเป็นไปได้ครับเพราะว่าการ
ครับ
สืบสวนสอบสวนระหว่างนครบาลกับภูธรภาค 4เนี่ยมีความคืบหน้าไปมาก
ครับ
เพราะว่าคนที่นัดหมายเนี่ย นะนัดหมายให้ผู้ตายเนี่ยนะในต้นเนี่ยมาถูกยิงที่กรุงเทพกับที่ต่างจังหวัดมันคนเดียวกัน
ครับ
นะครับแล้วก็คนคนนี้ก็โดนคดีเป็นผู้ต้องหาที่หนึ่งครับ
ก็คือคุณมดถูกไหมฮะก็ ครับครับและที่บอกว่า
ครับก็คือเมีย
จะมีอีก2คนที่จะโดนออกหมายจับนี่เป็นใครครับ พอทราบไหมครับ
ก็ถ้าเดาเอาใช้คำว่าเดาแล้วกันนะไม่ต้องไปกระทบสำนวนตำรวจเนี่ยก็น่าจะเป็นบุคคลในครอบครัวครับ
ครับ ฮะมีคนในครอบครัวรู้เห็น
ครับ ใช่ครับผมเชื่ออย่างนั้นนะเชื่อว่าจะเป็นลักษณะของบุคคลในครอบครัวเพราะคดีนี้ตำรวจจริงๆเนี่ยเขาก็อยากจะดำเนินคดีกับบุคคลในครอบครัวอีกหลายคนแต่ว่ามันก็รอพยานหลักฐานอยู่นะครับ
ครับคนในครอบครัวร่วมกันวางแผนกับเจ๊มดเนี่ยนะ
ทำนองนั้นนะครับแหล่งข่าวในการสืบสวนทำนองนั้น
ครับ
ครับ
เอางั้นถ้ามันคืบหน้าแต่ผมเห็นอาจารย์โพสต์ข้อความเหมือนกับว่าตอนนี้มันคืบหน้าไป
ครับ
70% แล้วถูกไหมอาจารย์
ครับครับครับ
คดีการเสียชีวิตก็
ครับ
ตอนนี้น้ำหนักก็หมายความว่าเสี่ยต้นถูกทำให้ตายใช่ไหมครับที่มหาสารคามไม่ใช่ป่วยตาย
ใช่ใช่ครับไม่ใช่ครับถูกทำให้ตายฮะ
ครับ
นะครับ
แล้วมันจะไปหาหลักฐานมาจากไหนอะศพก็เผาไปแล้วอาจารย์
มันก็มีพวกในวงเล่าพวกพยานที่อยู่กับเขาก่อนตายหลายคนก็ตอนแรกๆก็ไม่ให้ความร่วมมือแล้วก็ให้การไปลักษณะ เหมือนโดนจ้างวานตอนนี้ก็กลับคำให้การหมดแล้วเท่าที่ผมทราบมานะ
อ๋อคนที่อยู่ในวงเล่าเขารู้อะไรบางอย่างแต่ตอนแรกเขาไม่กล้าพูดอย่างนี้เหรออาจารย์
พูดความจริงแล้ว ครับ ตอนแรกเนี่ยเหมือนกับว่าจะมีการถูกจ้างวานอะไรเงี้ยมีแลกเปลี่ยนผลประโยชน์เงินทองอะไรเท่าที่แหล่งข่าวได้ทราบมานะแต่ตอนหลังพอโดนมดเนี่ยโดนออกหมายจับปุ๊บเนี่ยก็
ครับ
เปลี่ยนคำให้การพูดความจริงแล้วแหล่งข่าวที่ทราบมานะครับเริ่มพูดความจริงแล้ว
ครับ ครับ
ครับ
แล้วมันจะ
เพราะฉะนั้นคนเหล่านี้ก็จะเป็นคนช่วยยืนยันเนี่ยว่ามันเกิดอะไรขึ้นจนทำให้นายต้นถึงแก่ความตายนะครับ
ครับแล้วมันจะเพียงพอเหรอครับเพียงคำบอกเล่าของพยานในวงเล่าเนี่ยอาจารย์
ครับ ครับคือคนพวกนั้นเป็นประจักษ์พยานเพราะเขาอยู่จนตายเลยไง เขาจะบอกเลยว่ามีใครบ้างอยู่นางมดอยู่ไหมแม่นางมดอยู่ไหมอะไรต่างเนี่ยมันจะ ประกอบกับไอ้เขาเรียกอะไรความเห็นของแพทย์เพราะแพทย์ก็ประจักษ์พยานเพราะว่าตอนชันสูตรเข้ามาด้วย
ครับ
ตอนที่มาพบศพมาอะไรตำรวจเนี่ยมันก็จะสอดคล้องต้องกันแล้วก็จะมีหลักฐานที่นางมดเนี่ยผู้จ้างวานใช้เนี่ยมีการคุยกับพวกมือปืนพวกอะไรต่างอันนี้เป็นหลักฐาน ทางอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งตำรวจมีครบหมดแล้ว ก็จะมาเชื่อมโยงกัน
ครับ ครับ
นะครับ
แต่มันจะเป็น
เชื่อมโยงกันหมด
อุปสรรคไหมล่ะครับว่าก็ศพ มันหาสาเหตุการตายไม่ได้แล้วอาจารย์
ไม่จำเป็นไม่จำเป็นสมัยคดีไซยาไนด์ผมเป็นทนายผู้เสียหายคดีน้องก้อย
ครับ
ที่โดน วางยาพิษนะตอนนี้คดีอยู่ระหว่างการพิจารณาของศาลเนี่ยและอีก14คดีเนี่ยสมัยนั้นบิ๊กโจ๊กเป็นรองผบ.ตร.เนี่ย ก็สั่งให้ดำเนินคดีก็ออกหมายจับตั้ง15หมาย
ครับ
พวกนั้นเผาศพไปแล้วนานหลายปีนะ
ใช่ครับใช่ครับ
ยังสามารถออกหมายจับแล้วก็เนี่ย ก็ต่อคิวจากคดีน้องก้อยที่ผมทำเนี่ยยังอยู่เลยคดีไซยาไนด์เนี่ยครับ
เพราะฉะนั้น
ครับ
ไม่ต้องกังวลเพียงเพราะว่าศพเนี่ยเผาไปแล้วนะครับ
อ๋อไม่สำคัญเท่าไหร่
ครับ
นะครับนะครับ
อันนี้เป็นเดี๋ยวรอดูปฏิบัติการฟ้าสางวันพรุ่งนี้ว่าจะเกิดขึ้นหรือไม่คดีการเสียชีวิตที่มหาสารคามแต่ค่อนข้างไปในทางว่าโดนฆาตกรรมโดนปองร้ายนะทีนี้
ครับ ครับ 99.99
อาจารย์ให้99เลยเหรอ
ใช่ครับใช่ครับเป็นเรื่องเดียวกันเลยฮะครับเพราะคนที่เดินเรื่องจ้างวานเนี่ยคนเดียวกันหมดเลย
ครับ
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 ครับแต่มันจะมีคนในครอบครัวสนับสนุนด้วยนะครับ
ทีนี้ผม โหนี่หวาดเสียวมากเลยอาจารย์พูดคนในครอบครัวรู้เห็น
ครับ
วางแผนด้วยแต่ไม่รู้ว่าใครนะตอนนี้ยังไม่กล้าพูด
เป็นคดีที่เลือดเย็นน่ะนะคดีนี้เลือดเย็น ครับ
อยู่ในสำนวนทีนี้ผมกลับมาดูคดีแรกกันก่อนนะเป็นสารตั้งต้นก็คือลอบยิงเมื่อคืนวันที่8 เมษายนเข้าใจว่าวันนี้เนี่ย
ที่
นำตัว คุณเจมดกับผู้ต้องหารวม 3 คนไปขออำนาจศาลฝากขังสรุปก็คือฝากขังได้ประกันไหมฮะอาจารย์
ครับ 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 ก็ไม่มีคนยื่นเลยนะฮะเพราะต้องใช้เงินประมาณล้านหนึ่งแล้วก็ทางทนายของผู้ต้องหาก็อ้างว่าหาเงินไม่ได้
ครับ
เราก็ไม่เข้าใจนะดูแล้วมีฐานะนะแล้วก็มีเงินประกันตั้ง16ล้านนะทำไมไม่มีเงินมาประกันตัวแล้วเงินไปไหน16ล้านนะยังไงยังงงนะ ดูแปลกๆนะคดีนี้แต่แหล่งข่าวในวงการทนายเนี่ยบอกว่าทางฝ่ายผู้ต้องหาเนี่ยติดต่อหาทนายความเยอะแยะหลายสำนักงานเลย
เดี๋ยว ครับ
แม้กระทั่งเพื่อนผมก็ได้รับการติดต่อมานะครับเพื่อนผม
แต่วันสองวันก่อนเห็นบอกว่ามีทนายไปเยี่ยมที่โรงพักแล้วก็คุยกันเรื่องหลักทรัพย์1 ล้านแล้วไม่ใช่เหรออาจารย์
อันนั้นก็เป็นทนายชุดอะไรเขาเรียกอะไร Facebook ทนายเมียหลวงอะไรนะ
ครับ
แต่ว่าในแวดวงทนายเนี่ยอย่างวันนี้ก็ได้เจอทนายความหลายคนก็พบว่าทางฝ่ายผู้ต้องหาติดต่อทนายความหลายสำนักงาน ครับ
อย่างทำไมฮะทำไมต้องติดต่อหลายที่คือยังไง
ก็คงอยากจะหาคนที่มีฝีมือสามารถแก้คดีนี้ได้อะไรทำนองนั้นนะครับ
ครับแต่วันนี้ก็คือไม่แม้แต่มีการยื่นขอประกันตัวซะด้วยซ้ำไปถูกไหม
ครับ ไม่มีเลยไม่มีแล้วก็วันนี้ผมก็ได้พาญาติเขาไปยื่นคำร้องต่อศาลขอคัดค้านการประกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ครับครับ
ครับ
ก็คือต่อเอาว่าต่อให้หาหลักทรัพย์มาได้ล้านหนึ่งก็อาจจะไม่ได้รับการประกันตัวก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะว่าทางผู้เสียหายแล้วก็ทาง พนักงานสอบสวนคัดค้านการประกันตัวเหมือนกันครับครับ
ครับคัดค้านด้วยเหตุผลอะไรครับอาจารย์ครับ
ก็หนึ่งถ้าปล่อยมาหนีแน่นะสองยุ่งเหยิงพยานหลักฐานนะครับสามเนี่ยอาจจะเป็นอันตรายต่อชีวิตของ ญาติผู้ตายและพยานที่รู้เห็นเหตุการณ์เพราะว่ามือปืนอีกคนยังจับไม่ได้เลย
ครับ
นะครับ
ครับ
ครับเพราะฉะนั้นก็ 3-4 เหตุผลเนี่ยก็คัดค้านการประกันตัวฮะครับ
อาจารย์เห็นบอกว่าผู้ต้องหาสองคนที่เป็นผู้ร่วมขบวนการและโดนจับได้แล้วสองคนวันนี้นะฮะก็นอนคุกเหมือนกันเนี่ยนะครับเขาซัดทอดแล้วใช่ไหมอาจารย์
ครับ ครับ ก็หนึ่งรับสารภาพครับรับสารภาพก่อนนะ ครับสองซัดทอดเพราะฉะนั้นก็เหลือผู้ต้องหาเพียงคนเดียวคือผู้จ้างวานที่ยังปฏิเสธอยู่คนเดียวนะครับ
ครับ ครับ
เขาอาจจะคิดว่าทนายเขาเก่งมั้งนะอาจจะมีหลักฐานมาสู้ได้มั้งก็ปล่อยเขาไปไม่เป็นไรครับครับ
เหรออาจารย์คือถ้าคนที่เราไปจ้างมันสารภาพแล้วและแถมซัดทอดมาถึงเราอีกเนี่ยมันยังมีช่องสู้อีกเหรอครับอาจารย์
อืม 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 ก็ ที่ผมทำคดีเกี่ยวกับเรื่องฆาตกรรมมาเนี่ยนะอย่างที่ ยกตัวอย่างล่าสุดเนี่ยตัดสินเมื่อไม่กี่วันเนี่ย
ครับ
ที่จังหวัดตรังอันนั้นก็จำเลยที่หนึ่งเนี่ยเป็นพันตำรวจโทนะ
ครับ
จำเลยที่สองก็เป็นคนสนิทของนักการเมืองภาคใต้ศาลประหารชีวิตหมดเลยครับ
อืม
นะครับถ้ามีการซัดทอดแล้วก็คดีเนี่ยมันหลุดยากเพราะอะไรไหมครับหนึ่งเนี่ยตำรวจเขามีเส้นทางเงินจากผู้ต้องหาที่หนึ่งเนี่ยไปยังกลุ่มมือปืน
ครับ
นะครับอันที่สองเนี่ยไอ้พวกนี้ก็รับสารภาพไอ้พวกที่รับโอนเงินมารับสารภาพไอ้สามมีกล้องวงจรปิดมีอะไรต่างมัน ข้อมูลการใช้โทรศัพท์ มันเชื่อมโยงหมดเลย
ครับ
ครับถ้าถามผมเนี่ยรอดยากนะแต่เขาอาจจะเก่งก็ได้นะทนายเขาเราก็ต้องปล่อยเขาไปครับ
เทคนิคนี้ยังใช้ได้อยู่แล้วอาจารย์บอกว่าผู้ต้องหาจะขอไปให้การในชั้นศาล อันนี้
อันนี้ต้องขอบคุณผู้ต้องหานะเพราะว่าถ้าเราเป็นผู้ต้องหาคดีอาญาเนี่ยผมอยากจะให้ความรู้นะ
ครับ
ถ้าเราไม่ได้ทำความผิดนะสุจริตชนนะศาลฎีกาบอกว่า
ครับ
ถ้ามาพบพนักงานสอบสวนเมื่อโอกาสแรกเราต้องให้การตามความจริงต้องตอบคำถามถ้าเขาถามว่าเราได้จ้างวานฆ่าผัวไหมเราก็ตอบไปเลยว่าเราไม่ได้ทำเพราะอะไรยังไงอะไรก็ว่าไปแต่ถ้าเราเขาถามว่าฆ่าผัวไหมบอกไม่ขอตอบขอไปตอบที่ศาลเนี่ยแบบเนี้ย
อืม
พอถึงวันหนึ่งเนี่ยคุณไปพูดที่ศาลเนี่ย แล้วคุณมีทนายความและทนายความก็ให้คำแนะนำคุณแล้วเนี่ย ทำให้การของคุณมันจะไม่มีน้ำหนักทันทีเลยทุกคดีครับไปดูแนวคำตัดสินศาลฎีกาได้เลยผมเป็นทนายมาปีนี้ปีที่39เนี่ยนะครับนะจะไม่มีน้ำหนักเลย
ครับ
นะครับ
อาจารย์คดีลอบยิงที่วังทองหลางเนี่ยอันนี้เสี่ยต้นไม่ตายนะครับไม่ได้โดนยิงด้วยนะยิงไม่โดนเนี่ย
อืม ครับครับ
อัตราโทษจำคุกเป็นไงฮะ
ครับ จำคุกตลอดชีวิตครับเขาเรียกว่าข้อหาจ้างวานใช้ ให้ผู้อื่นพยายามฆ่าบุคคลอื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนจะเรียกยาวหน่อย
ครับ
นะครับถ้าพูดภาษากฎหมายมาตรา80บวก289วงเล็บ4นะครับ
คือต่อให้ทำงานไม่สำเร็จยิงไม่โดนยิงไม่ตายก็คุกตลอดชีวิตอยู่ดีแหละอาจารย์
ครับก็รับโทษ รับโทษ2 ใน 3นะครับนะ มาตรา80นะครับก็ประหารตลอดชีวิตแต่เดี๋ยวเขาเชื่อมที่มหาสารคามก็แจ้งข้อหาเพิ่มอันนั้นประหารสถานเดียว
อ๋อถ้าจ้างวานฆ่าแล้วทำงานสำเร็จแล้วก็ตายด้วยเนี่ยอันนี้ประหารชีวิตอย่างเดียวเลยเหรอครับอาจารย์
ครับ ครับครับ ประหารชีวิตสถานเดียวไม่มีโทษอื่น
ครับ
ก็เร็วๆเนี่ยเดี๋ยวก็มีโอกาสที่จะแจ้งข้อหาเพิ่มเรื่องฆ่าคนตายโดยไตร่ตรองไว้ก่อน ครับครับ
คือตอนนี้ความเครียดของเจมดเนี่ยเราเห็นชัดเจนคืออีกสถานะนอกเหนือจากจะเป็นเมียแล้วก็เป็นแม่ด้วยนะครับแล้วก็มีลูกยังเล็กอยู่เลยอีก3คนนะ
ครับ อืม ครับอืม
เขาเข้าใจแหละว่าเป็นแม่อยากกลับไปอยู่กับลูกถูกไหมอาจารย์มันยังมีโอกาสไหมถ้าเป็นทนายเดชาจะแนะนำยังไงดีอะ
อืม ครับ ก็ถ้าเป็นผมนะถ้าพยานหลักฐานมันชัดขนาดนี้นะ พนักงานสอบสวนก็ให้ดูแล้วหลักฐานชัดเนี่ยแต่คุณยังสู้ถ้าเป็นผมผมก็ให้รับสารภาพเยียวยาชดใช้ค่าเสียหายอะไรไปติดคุกเดี๋ยวก็ออกแล้ว
นะ
นะครับอย่างกรณีอย่างเงี้ย ก็ถ้ารับสารภาพนะผมว่านะอาจจะติดคุกสัก15 ปี15 ปีนี่ติดจริงๆก็ประมาณสัก5 ปีถึง8 ปีอะไรก็ออกแล้วนะครับมันลดเร็ว คุกเมืองไทยเนี่ยนะ
อันนี้เรื่องจริงเหรอฮะอาจารย์
เรื่องจริงครับเรื่องจริงนะถ้ารับสารภาพเหลือประมาณ15 ปี
ก็ยังมีก็อันนี้เราพูดตามข้อเท็จจริงนะ
ครับ
ประสบการณ์ของทนายเดชา ถ้า
อันนี้เป็นเรื่องจริงครับตรวจสอบได้ครับนะ
ก็ยังมีโอกาสได้กลับมาอยู่กับลูกถูกไหมฮะอาจารย์
ครับเรื่องจริงเลย ใช่ใช่เพราะคนเราติดคุกในประเทศไทยประมาณ 30% ประมาณ1 ใน 3มันลดทุกปีเดี๋ยวลดเดี๋ยวลดเดี๋ยวลด นะและยิ่งทำคุณงามความดีนะ อธิบดีกรมราชทัณฑ์ก็ลดนะยิ่งจะทำความดีให้ท่านทวีสอดส่องเห็นนะรัฐมนตรีนะยิ่งลดเร็วใหญ่เลยลดพิเศษเลย
ครับ
นะครับลดเร็วเลยฮะครับ
อันนี้คือคำแนะนำจากใจเลยใช่ไหมอาจารย์
จากใจแล้วอันไหนทำผิดเราสารภาพสำนึกไวๆอย่าสำนึกช้ามันจะเสียโอกาสในการสำนึก พอสำนึกช้าสืบพยานไปแล้วเขาเรียกว่าจำนนต่อหลักฐานเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาลดโทษมันลดน้อยลด1 ใน 4อะไรเงี้ยนะ
ครับ
ครับ
แต่ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับเธอนะเพราะตอนนี้ยังเป็นแค่ผู้ต้องหาเธออาจจะเป็นผู้บริสุทธิ์จริงๆก็ได้ถูกไหมอาจารย์
ครับ ครับเป็นผู้บริสุทธิ์ ครับ ครับใช่ครับไม่เป็นไรให้เธอสู้ไปเถอะนะ
นะ ครับ ทีนี้อันนี้อีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนสงสัยก็คือเรื่องของเงินประกันอาจารย์ฟังแล้วมันยังไม่ค่อยเคลียร์นะที่บอกว่าเป็นประกันทำไว้ให้กับลูก3คน16ล้านตอนนี้จ่ายไปหมดแล้วมันมีสิทธิ์เป็นโมฆะไหมอาจารย์
มันอันนี้มันแล้วแต่กรมธรรม์นะเราไม่เห็นไอตัวเขาเรียกเงื่อนไขกรมธรรม์ว่าเขามีการยกเว้นความรับผิดอะไรบ้างอันนี้เราไม่ทราบไง
ครับ
เราไม่ทราบว่าเขาไปลักษณะตายทุกกรณีจ่ายหมดหรือเปล่าหรือยังไงอะไรอันนี้เราไม่ทราบแต่ถ้าเป็นลักษณะของผู้รับประโยชน์ถ้าผู้เอาประกันเนี่ย อันนี้เขาไม่จ่ายอยู่แล้วอันนี้เป็นหลักตามกฎหมายแพ่งเลย
ครับ
นะครับ
อ๋อถ้าสมมุติว่าทำเงินประกัน
ครับ ผู้รับประโยชน์
เป็นชื่อของเจ๊มดถูกไหมฮะ แล้วเจ๊มดไปจ้างวาน
ตัวเองจะรับประโยชน์และเป็นคนฆ่าผู้เอาประกันเนี่ยฆ่าเสียต้นตายอย่างเงี้ยอย่างนี้ไม่ได้
ครับ
นะแต่กรณีเนี้ยเขาอาจจะอ้างหรือเปล่าว่าผู้รับประโยชน์มันเป็นเด็ก3 คนไง
ครับ
สมมุติว่าเขาโดนจ้างวานเขาโดนข้อหาไปฆ่าผู้เอาประกันแต่เขาไม่ใช่ผู้รับประโยชน์ไง มันเป็นเด็ก
อืมอืม
เด็ก3 คนเขาอาจจะ ประกันอาจจะจ่ายก็ได้อะไรเงี้ยนะ
ครับ
อันนี้ก็ต้องไปตีความกันนะครับ
ต้องไปดูในรายละเอียดของสัญญาใช่ไหมครับที่ทำกันไว้
ครับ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 นะ
อันนี้ทนายยังไม่เห็นใช่ไหม
ไม่เห็นแล้วมันไม่ได้เกี่ยวคดีมันเป็นเรื่องที่พนักงานสอบสวนเขามีอยู่แล้วในสำนวนแต่ผมยังไม่เห็นว่าเงื่อนไขอย่างไร
ครับ อืม
แต่ว่าถ้า ไปฆ่าเนี่ยจ้างวานฆ่าเจ้ามรดกเนี่ยตอนนี้คุณมดเนี่ยไปขอเป็นผู้จัดการมรดกอยู่ในศาลนะ
ครับ อ๋อเหรอครับ
อันเนี้ยมันอาจจะไม่ได้เป็นผู้จัดการมรดกเพราะอะไรเพราะคุณถูกแจ้งข้อหาว่า พยายามฆ่าเจ้ามรดกคุณจะเป็นเจ้ามรดกจะเป็นผู้จัดการมรดกได้อย่างไรอันที่หนึ่งอันที่สองเนี่ยคุณต้องถูกกำจัดไม่ให้รับมรดกเลยนะ
อืม ครับ
ในส่วนที่เป็นของเสี่ยต้นเนี่ยจำไม่ได้เลยอันนี้ก็เป็นกระบวนการที่ต้องเป็นคดีความต่อไปครับ
ครับ ครับโอ้โหชัดเจนเนี่ยทุกประเด็นเป็นอย่างมากวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณทนายเดชาอย่างมากเลยนะครับอาจารย์ครับ
ครับ อืม ครับครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
นี่แหละ
ครับสวัสดีครับ
ครับคุณผู้ชมครับนี่คือสถานการณ์ข่าวล่าสุดเลยนะครับในคดีการเสียชีวิตของเสี่ยต้นทั้งแหล่งข่าวจากทนายเดชาแล้วก็ทีมข่าวเนชั่นทีวีของเรารวบรวมพรุ่งนี้มารอดูนะครับว่าจะเกิดปฏิบัติการฟ้าสางที่จังหวัดมหาสารคามหรือไม่ทั้งหมดทั้งมวลคือยุคลขยี้ข่าวแล้วกลับมาพบเจอกันใหม่สวัสดีครับ